รัสเซีย สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน แล้วก็
มันไปกับใครวะไปกับเพื่อนมันปะวะหรือว่าไปคนเดียวเมื่อกี้
เยอรมนีแล้วก็เมียนมาครับอันนี้เข้ามาอย่างถูกต้องนะครับ
สักครั้ง
คนต่างชาติสามรายนี้ที่
ไอเป็นจี้
คนตายบ้างหรือยังพี่
ว่านี้ เข้า
โอ้ยไม่แน่ใจว่ะ
น้ำมูก
แต่แม่งน่ากลัวว่ะรอบ
จะยังมั้ง
หนึ่งรายก็คือเมียนมานะครับส่วนสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับอันนี้ก็เข้าอยู่ในสถานที่กักกันในทุกประเภทอันนี้อยู่ใน
เนี้ย
เอ เอสพีที่สมุทรปราการแยกออกไปหนึ่งคนนะครับไม่มีอาการ
โควิดแม่งเอ้ย
ติดโควิดเสียตังค์รักษาอีก ติดหลีก็เสียตังค์อีกหมดตัวด้วย
ส่วนที่เหลือนะครับอีกประมาณ
อื้อหือ
โอ้หลายสิบรายเนี่ยนะครับนำเรียนตั้งแต่รายที่สิบ
ไออันสองนี่คือไม่เป็นไรไง <laughs> เสียได้
ที่
อาการถ้าติดหลีอาการมันจะมันจะมีลักษณะเดียวคือ
นี้ ไปใน
ไม่ค่อยขึ้น
ทุกจังหวัด ไม่ใช่ทุกจังหวัดหลายจังหวัดแล้วกัน
โอ้โห
ไง
ซึ่งนี้มีความสำคัญที่เมื่อวานนี้เรานำเรียนนะครับว่าทาง
บล็อกเนี่ยกูรู้หน้าหนีไงต้องถามบล็อกเนี่ยผมจะบอกให้เขาเปลี่ยนชื่ออยู่คอยฮี
ไม่ลงเหรอพี่ลอยฟ้าไม่เอาเหรอ
แต่แต่ แต่ให้เปลี่ยนเป็นเฮอร์มอย
โอ้ยไม่ทันแล้ว โอ้โหช้าละ
แต่เฮอร์มอยบล็อกคอยฮี
โอ้ย
บอกให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอ่ะ
โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้มันหยาบคาย เยาวชนรับไม่ได้
เหมือนเยอะแยะ เยอะเยอะแยะ
โอ้ตีหนึ่งตีหนึ่ง
หลังเราเลยที่หนึ่ง
ใครมีอาการเหมือนจะเป็นโควิดผมบอกให้ไปดมหี
หายเลยใช่ปะ
ซื้อเต็มปอดหาย
เล่นโซนล่างนะพี่
เอาเลยไล่ไล่มันไล่มันไล่มาเลยมันมันเก๋ามันเก๋า
มันไล่ไอ้เหี้ย
มันมันเก๋า
เล่นโซนล่างเลยนะพี่ไอ้ตีนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะเจอว่ะเฮ้ย
ไม่มัน มันมันมันไล่หลังมาเลยบอกแล้วมันไล่หลังมาเลยมันเก๋า
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ห้องตายไอ้สัส กูไม่มีปืนเลยไล่ยิงกูจังเลย โอ้โห
ตายคนไม่มีทางสู้นี่หว่า
เออ
มันเลย
ไล่ยิงกูยิกยิกเลย กูสาหนียิกเลยโหแม่ง
อยู่ไหนบล็อก ที่พื้นหรือหรือว่าชั้นสองชั้นสาม
นั่นแหละ ข้างล่างเลย มีตัวชื่อ เอ้ยมันเล่นลูกซองนะ
เก็บปืนได้แล้วแหละป่านนี้
นั่นไง โอ้โหป๊อกหลายตัวเลยป๊อก
โดนควันวิ่งไม่ออกไงเลยยิงสวนไปเลยโอ้โหไม่น่าหลังซ้ายขวาเลยครบเลย
อืม
เที่ยวเนี่ย จับหมึกเองนะครับแล้วก็ลงลอบ และนักท่องเที่ยวเนี่ยจับหมึกขึ้นมาจากลอบเองเป็นไฮไลท์ของทริปร่องเรือประมงที่ภูเก็ตนี้ที่จังหวัดตรังเลยนะครับ
ไม่มีเกาะด้วยโอ้ยชนรถ
ลงเรือประมงทั้งทีก็คงไม่ได้มีแค่หมึกอย่างเดียวหากโชคดีท่านอาจจะได้ปลาติดมาด้วยอย่างที่เห็นนี้คุณปลาสดๆปลางัวฮะชาวบ้านบอกว่าปลาชนิดนี้นะคุณโอ้โหเนื้ออร่อยมากเอาไปทำอาหารเนี่ยอร่อยจริงๆเรายังไม่เคย
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุก
โอ้โหย
โอ้ยกระตุกได้เวลาพอดีเลยอืม
โคตรเกลียดเลยอย่างเงี้ย
ชาวประมงแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยต้องติดต่อกับชาวบ้านล่วงหน้า
โอ้โหปืนโคตรน่ารักเลยอ่ะ
จริงๆแล้วคือพวก
<laughs>
การเรื่องการท่องเที่ยวเป็นโปรแกรมเสริม
โอ้โห
คือไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย